ฟังเพลินๆกับ bt Channel ssr ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสุดยอดพันธุกรรมตอนที่สิบหกแมงป่องคริสตัล หานเซินถอดชุดเกราะสีทองของเขาแล้วกลับไปที่สตีนอาร์เมอร์แต่เมื่อเขาเข้าไปในเมืองเขาก็เจอกับคนรู้จัก เซินเหินห้าวแปลกใจที่เห็นหานเซิน หานห้าว นายรู้จักไอ้โรคจิตนี่ด้วยหรอ เพื่อนของหานห้าวถามด้วยความแปลกใจ ไม่ฉันคงจำคนผิดไปกันเถอะ หานห้าวหยุดชั่วครู่และเดินผ่านหานเซินไปโดยไม่พูดอะไร หานห้าวไม่คิดว่าหานเซินจะอยู่เมืองเดียวกับเขาและยิ่งไม่คิดด้วยว่าเขาคือหนุ่มโรคจิตที่ใครๆต่างเรียกตั้งแต่วันที่เขาไปแทงก้นซินเสวียนถ้าใครรู้ว่าเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับหานเซินแล้วก็มันคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ หานเซินเองก็ไม่ได้เปิดเผยเรื่องที่หานห้าวทำเป็นไม่รู้จักเนื่องจากเขาเข้าใจหานห้าวดีว่าทำไมถึงทำเป็นไม่รู้จักเขา ด้วยเงินสองล้านที่เพิ่งได้มาหานเซินเทเลตออกจากก็อตแซงชัวรี่และรีบกลับไปปรึกษาลุงซานเกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆทันทีเพื่อไม่ให้ถูกญาติเอาเปรียบอีก จากนั้นหานเซินก็กลับไปที่บ้านด้วยท่าทางผ่อนคลายทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเมื่อเขามีเงินมากขึ้นหานเหยียนก็จะสามารถเข้าโรงเรียนเอกชนดีๆได้เขาอยากจะให้น้องของเขาได้เรียนในที่ที่ดีกว่าเขา ในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงบางแห่งจะมีการสอนศิลปะการต่อสู้ไฮเปอร์จีโนขั้นพื้นฐานแต่การจะเข้าไปเรียนในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงได้ครอบครัวต้องมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งดังนั้นหานเซินจะต้องวิวัฒนาการเพื่อให้ได้รับฉายาซะก่อน นั่นมันเรื่องง่ายๆแม้แต่ฉายาที่ได้จากการวิวัฒนาการด้วยจีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์ก็ยังได้ ถ้าผมต้องการ หานเซินมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า พี่อยู่นี่หรอ หานเหยียนในชุดนอนยื่นหน้าเข้ามาในห้องและมองเห็นหานเซินกำลังนั่งอยู่บนเตียงเธอเดินเข้ามาพร้อมกับถือตุ๊กตาหมีในมือ เด็กดื้อทำไมยังไม่นอนอีกหานเซินบีบจมูกของเธอ เหยียนอยากฟังนิทานนานมากแล้วที่หนูไม่ได้ฟังนิทานจากพี่ หนูคิดถึงพี่มากเลยตั้งแต่พี่ไป หานเหยียนมองหานเซินด้วยด้วยใบหน้าโศกเศร้า หานเซินถอนหายใจตั้งแต่เขาเรียนจบและเข้าไปในก็อตแซงชัวรี่เขาแทบไม่มีเวลาให้น้องเลยซึ่งทำให้เขารู้สึกผิด ก็ได้ได้เดียวพี่จะเล่านิทานให้ฟัง หานเซินอุ้มหานเหยียนมานั่งบนตักและเปิดหนังสือนิทานอ่านให้เธอฟัง การละครั้งหนึ่ง หลังจากที่หานเซินกลับมาที่เกาะแซงชัวรี่เขาตัดสินใจว่าจะไปล่ามอนสเตอร์ระดับโบราณและจับมันกลับมาเพื่อใช้คริสตัลสีดำทำให้มันกลายเป็นระดับกลายพันธุ์อีกครั้งซึ่งตามที่หานเซินคาดการมันจะต้องใช้เวลาในการกลายเป็นมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์ผ่านในหนึ่ง เดือน แต่เขาก็สงสัยว่ามันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะกลายเป็นมอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ได้ซึ่งเป็นอะไรที่เขาใฝ่ฝันถึง มันจะง่ายกว่าถ้าเขาไปล่ามอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์แต่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะล่ามอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์นักฆ่ากระหายเลือดเป็นตัวอย่างที่ดีเขาไม่มีทางที่จะฆ่ามันได้เลยถ้าเกิดมันไม่ได้บาดเจ็บหนักจากฝีมือของเซินเทียนจื่อ จังหวะที่หานเซินออกจากห้องเขาถูกใครบางคนดึงตัวไป หานเซินหันไปและเห็นหานห้าวที่ดึงเขาไปในที่ลับตาคนหลังจากแน่ใจแล้วว่าไม่มีคนอยู่ใกล้ๆหานห้าวพูดว่า นายมาอยู่ที่นี่ได้หลายเดือนแล้วแทนที่จะวิวัฒนาการแต่กลับไปก่อเรื่องแย่ๆและถูกคนหมายหัวเอาไว้ ฉันไม่ได้ตั้งใจหานเซินพูด ฉันไม่สนว่าเรื่องมันจะเป็นยังไง นายก่อเรื่องเอาไว้ นายก็จัดการเอง ฉันไม่ต้องการให้นายพูดว่าฉันเป็นลูกพี่น้องนายที่นี่และไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าฉันรู้จักกับนายฉันเพิ่งจะได้เริ่มต้นที่นี่และกำลังมีอนาคตที่สดใสฉันจะไม่ทำลายอนาคตตัวเองเหมือนที่นายทำหานห้าวพูดขณะมองที่หานเซิน แน่นอนฉันไม่คิดจะพูดมันอยู่แล้ว เขารู้ว่าหานห้าวดูถูกเขาตั้งแต่เขาเข้าโรงเรียนรัฐบาลและไม่มีทางที่หานห้าวจะช่วยเหลือเขาในสถานการณ์เช่นนี้ ตกลงกันแล้วนะอย่าทำเหมือนว่ารู้จักฉันที่นี่ หานห้าวพูดย้ำอีกครั้งและรีบจากไปก่อนที่จะมีใครมาเห็น หานเซินออกจากสตีนอาร์เมอร์และมุ่งหน้าไปยังภูเขาเขาไม่คิดจะไปล่าอสูรฟันทองแดงอีกต่อไปเนื่องจากเขากินเนื้อของมันมากพอแล้วจนมันไม่น่าจะเพิ่ม geno point ของเขาได้อีกต่อไปเขาและงอที่จะไปล่ามอนสเตอร์ระดับโบราณตัวอื่นที่เขาจะสามารถกินเนื้อมันเพื่อเพิ่ม geno point ได้และจับมันกลับไปเพื่อให้มันวิวัฒนาการ หานเซินเลือกสถานที่ที่เรียกว่าถ้ำบาราตรัมในการล่าครั้งนี้มันคือถ้ำที่ทอดยาวอยู่ในภูเขาที่ที่มีมอนสเตอร์ระดับโบราณแมงป่องคริสตัลอาศัยอยู่มันเป็นสถานที่ที่มืดและแคบแม้จะมีแสงจากอาวุธช่วยแต่มันก็ยังยากที่จะเห็นตัวของแมงป่องคริสตัลที่ซ่อนอยู่ ถ้าโดนมันต่อยเข้าละก็เพียงแค่ สามถึงห้า นาทีสำหรับคนที่มี geno point โบราณหนึ่งร้อยก็จะถูกพิษจนตาย ดังนั้นจะมีคนน้อยมากที่จะเลือกมาล่าแมงป่องคริสตัลแต่ด้วยชุดเกราะทองเลือดศักดิ์สิทธิ์มันจะทำให้เขาไม่เสี่ยงอะไรมาก ที่เขาเลือกแมงป่องคริสตัลเพราะว่ามันง่ายที่จะซ่อนตัวจากสายตาผู้คนและแมงป่องคริสตัลมันมีขนาดเล็กเพียงกำปั้นมันง่ายที่เขาจะจับมันกลับไปและยิ่งกว่านั้นถ้าเขาบังเอิญได้วิญญาณอสูรของมัน มันจะเหมือนลาภก้อนโตวิญญาณอสูรของแมงป่องคริสตัลเป็นประเภทอาวุธมีดอาบยาพิษที่คมมากราคาของมันสูงเกือบเท่าวิญญาณอสูรของมอนสเตอร์กลายพันธุ์เลยทีเดียว ที่ปากถ้ำหานเซินมองดูรอบๆเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีใครเห็นเขาเรียกวิญญาณอสูรด้วงทมิฬเลือดสักออกมาสวมใส่และเดินเข้าไปในถ้ำบาราตรัม แสงไฟจากอุปกรณ์สมัยใหม่ไม่สามารถนำมาใช้ได้ที่นี่หานเซินนำมาเพียงแค่ครบเพลิงซึ่งทำให้เขาเห็นบริเวณรอบๆตัวเพียงแค่เจ็ดฟุตเท่านั้นและด้วยแร่ไมก้าที่อยู่ในภายถ้ำทำให้แสงสะท้อนกลับมา ยิ่งทำให้เขายากที่จะเห็นแมงป่องที่ซ่อนตัวอยู่ เคร่ง หานเซินรู้สึกว่ามีบางอย่างมาโดนขาของเขาเขามองลงไปเห็นแมงป่องตัวสีฟ้าขนาดเท่าฝ่ามือกำลังต่อยเขาด้วยหางของมัน ตอนที่สิบเจ็ดการเผชิญหน้าที่ไม่คาดคิด โชคดีที่เท้าของเขาห่อหุ้มด้วยชุดเกราะหางของแมงป่องไม่สามารถทำอะไรเขาได้หานเซินเหยียบแมงป่องคริสตัลและขยี้มัน แมงป่องคริสตัลระดับโบราณถูกฆ่าไม่ได้รับวิญญาณอสูรเมื่อกินแมงป่องคริสตัลคุณมีโอกาสได้รับศูนย์ถึงสิบจีโนพอยต์โบราณ หานเซินเก็บซากแมงป่องที่ตายใส่กระเป๋าที่เตรียมไว้และเดินไปในถ้ำต่อด้วยพลังป้องกันของเกราะทองด้วงทมิฬเลือดศักดิ์สิทธิ์ทำให้หานเซินเดินฆ่าแมงป่องที่เขาเห็นไปตามทางได้อย่างสบายโดยที่แมงป่องคริสตัลไม่สามารถทำอันตรายอะไรเขาได้หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงในกระเป๋าของเขาก็มีแมงป่องเกือบหนึ่งร้อยตัวแล้ว หานเซินเดินฮัมเพลงไปตลอดทางระหว่างล่าแมงป่อง ดอน ทันใดนั้นในระหว่างที่เขากำลังสนุกสนานเขาได้ยินเสียงคนเรียกชื่ออีกชื่อหนึ่งของเขาเขามองตามเสียงนั้นไปด้วยความช็อก ในถ้ำมีผู้หญิงนั่งพิงก้อนหินอยู่และมองมาที่เขาอย่างประหลาดใจ ซินเสวียน หานเซินอุทานออกมาเขาไม่คาดคิดเลยว่าจะเจอผู้หญิงคนนี้ที่นี่หานเซินหันหลังกลับและเตรียมจะวิ่งหนีตั้งแต่ที่เขาแทงเธอจากข้างหลังทุกครั้งที่เขาเห็นเธออีก มันเหมือนเป็นฝันร้ายสำหรับเขา อย่าเพิ่งไปฉันไม่สนว่าระหว่างนายกับเซินเทียนจื่อจะมีความแค้นต่อกันต่อให้ตอนนี้ฉันต้องการจะหาเรื่องนาย แต่ฉันคงทำไม่ได้ หานเซินหยุดและหันกลับไปมองที่ซินเสวียนข้อเท้าของเธอบวมออกมาและช้ำมาก มันเห็นได้ชัดว่าเธอถูกเพิ่งจะถูกแมงป่องคริสตัลต่อยเข้า มันทำให้หานเซินฉุกคิดขึ้นมาได้ทันทีว่าซินเสวียนต้องมีของล้ำค่าอยู่มากมายเนื่องจากเธออยู่ใน Steel Armor มาเป็นปีๆและตั้งใจที่จะวิวัฒนาการด้วย Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์เธอจะต้องมีวิญญาณอสูรระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์และระดับกลายพันธุ์อยู่หลายชิ้นแน่ ตอนนี้เธอได้รับบาดเจ็บค่อนข้างหนักแต่ว่าเธอมี Geno Point เยอะมากทำให้พิษของแมงป่องคงไม่สามารถฆ่าเธอได้แต่ความสามารถในการต่อสู้ของเธอจะต้องลดลงไปมากแน่อย่างน้อยเธอจะต้องขยับไม่ได้ ถึงแม้ผมจะเป็นคนแทงเธอจากข้างหลังแต่เธอก็เอาคืนผมมากเกินไปตอนนี้ผมสามารถแบล็กเมย์เธอได้ถึงเวลาเอาคืนเธอแล้วที่ทำให้ผมทุกข์ทรมานมาหลายเดือนหานเซินคิดและมองค้อนไปที่ซินเสวียน ราวกับว่าซินเสวียนรู้ว่าหานเซินคิดอะไรอยู่เธอเรียกวิญญาณอสูรออกมาและเปลี่ยนมันเป็นมีดสีม่วง นายรู้จักมีดเล่มนี้ไหมซินเสวียนถามขณะยิ้ม ไม่หานเซินสังเกตเห็นแสงที่เปล่งประกายออกจากมีดเล่มนั้นแต่เธอคงไม่ได้เรียนมันออกมาเพราะความสวยงามอย่างเดียวแน่มันจะต้องเป็นวิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์ขึ้นไปแน่และมีความเป็นได้สูงที่จะเป็นระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ มีดเล่มนี้คือวิญญาณอสูรของผีเสื้อพิษมันถูกเคลือบไปด้วยพิษร้ายแรงคิดเอาเองว่าชุดเกราะนั่นจะป้องกันมีดนี้ได้หรือเปล่า ซินเสวียนยังคงยิ้มเธอไม่สามารถมองเห็นหานเซินได้ชัดเจน เพราะว่าชุดเกราะของเขาส่องแสงบดบังการมองเห็นของเธอ เธอกังวลเกินไปแล้ว พวกเราเพิ่งพบกันเป็นครั้งแรกและไม่เคยมีความแค้นต่อกัน ถ้ามันผมจะต้องทำร้ายเธอ หานเซินไม่อยากเสี่ยงเขาไม่มั่นใจว่าชุดเกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์จะสามารถป้องกันมันได้ นอกจากนั้นจริงๆพวกเขาก็ไม่ใช่ศัตรูกันศัตรูจริงๆของเขาคือเซินเทียนจื่อ ซินเสวียนยิ้มและเก็บวิญญาณอสูรกลับไป ฉันขยับไปไหนไม่ได้ ถ้านายพาฉันออกไปจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยฉันจะจ่ายให้อย่างงาม ทำไมเธอถึงมาที่นี่คนเดียว หานเซินถามด้วยความสงสัยซินเสวียนเข้ามาไกลถึงขนาดนี้แต่กลับไม่มีร่องรอยของการต่อสู้กับแมงป่องระหว่างทางเลย จริงๆฉันต้องการมาล่าแมงป่องคริสตัลระดับกลายพันธุ์แต่ดูเหมือนว่ามันจะฉลาดกว่าที่คิดเอาไว้ มันรอโอกาสตอนที่ธูปของฉันดับลงและเริ่มจู่โจมพร้อมกับแมงป่องระดับโบราณตัวอื่นๆฉันก็เลยโดนมันต่อยเข้า ซินเสวียนมองไปที่หานเซินและพูดต่อ ฉันได้ยินมาจากซูเสี่ยวเฉียวว่านายจะทำงานเพื่อเงินถ้านายพาฉันออกไปจากที่นี่ได้ ฉันยินดีจะจ่ายให้นายอย่างงาม เธอถูกพิษของแมงป่องระดับกลายพันธุ์ หานเซินมองที่ซินเสวียนด้วยความช็อก ถ้ามันเป็นแค่แมงป่องระดับโบราณธรรมดาฉันคงไม่ต้องให้นายช่วย หานเซินนิ่งเงียบไปชั่วขณะตอนนี้เขารู้แล้วว่าเธอใช้ธูปเพื่อไล่แมงป่องตัวอื่นออกไปก่อนจะเข้ามาและเธอคิดว่าเขาใช้วิธีเดียวกับเธอเพื่อเขามาข้างในถ้าหากเธอรู้ว่าหานเซินฆ่าแมงป่องจนหมดแล้วเดินเข้ามาเธอคงไม่ขอให้เขาช่วยแน่ แมงป่องคริสตัลระดับกลายพันธุ์อยู่ไหนมันถูกฆ่าไปแล้วหรอหานเซินถาม ฉันฆ่ามันไปแล้ว แต่โชคร้ายที่ไม่ได้วิญญาณอสูร ตอนนี้มันกองเป็นซากอยู่กับฝูงแมงป่องตัวอื่นๆถ้าไม่มีธูปไล่แมลงละก็คงไม่มีใครเข้าไปเก็บมันมาได้แน่ หานเซินทำตาแคบลงและมองที่ซินเสวียน ผมสามารถไปเอามันมาให้เธอได้พร้อมกับพาเธอออกไป แต่ผมไม่ต้องการเงินผมต้องการวิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์เป็นการตอบแทน นั่นมันไม่มากไปหน่อยหรอซินเสวียนจ้องไปที่หานเซิน สำหรับคนอย่างซินเสวียนแค่วิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์คงไม่มากเกินไปอย่าบอกผมนะว่าวิญญาณอสูรกลายพันธุ์มันมีค่ามากกว่าชีวิตของเธอ หานเซินพูดเขารู้ดีว่าเขาอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบกว่าที่จะต่อรอง นายเป็นเหมือนกับที่ซูเสี่ยวเฉียวพูดไว้ไม่มีผิดที่สนเพียงแค่เรื่องเงินก็ได้ฉันยอมตกลงถ้านายพาฉันออกไปอย่างปลอดภัยฉันจะให้วิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์ โอเคเธอตกลงแล้วนะหานเซินเดินลึกเขาไปในถ้ำ ตอนที่สิบแปดมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์ นายกำลังทำอะไรซินเสวียนขมวดคิ้ว ผมจะไปเอาซากแมงป่องระดับกลายพันธุ์ที่เธอฆ่ามาให้ไง หานเซินเดินลึกเข้าไปในถ้ำ แต่มันมีแมงป่องตัวอื่นๆอยู่เยอะเลยนะ นายไม่ต้องการใช้ธูปไล่มันหรอ ซินเสวียนมองไปที่หานเซินด้วยใบหน้างงงวย ลูกผู้ชายเขาไม่ต้องการของพันนั้นหรอก หานเซินเดินกลับมาพร้อมกับแมงป่องตัวสีน้ำเงินขนาดใหญ่กว่าหนึ่ง ฟุต ซินเสวียนถอนหายใจ นายหลอกฉันใช่ไหมอย่าบอกนะว่านายฆ่าแมงป่องตัวอื่นไปหมดแล้ว ฉลาดดีนี้ หานเซินเทซากแมงป่องจำนวนมากออกมาจากกระเป๋าของเขา ถึงแม้เธอจะสงสัยแบบนั้นแต่เธอไม่คิดว่าหานเซินจะเทแมงป่องมากขนาดนี้ลงมาทำให้เธอรู้สึกช็อกมาก หานเซินใส่ซากแมงป่องระดับกลายพันธุ์บางส่วนลงไปในกระเป๋าก่อนที่เขาจะใส่แมงป่องระดับโบราณตามลงไปมีบางตัวที่ไม่สามารถใส่เข้าไปได้เพราะกระเป๋าเต็มเขาไม่อยากปล่อยให้มันเสียไปเปล่าเขาจึงกินมันเข้าไป แมงป่องคริสตัลระดับโบราณถูกกินคุณได้รับ สี่ จีโนพอยต์โบราณ ฉันยังไม่เคยเห็นใครกินมันแบบสดๆเหมือนนายมาก่อน ซินเสวียนไม่คิดว่าคนที่ใส่ชุดเกราะอลังการแบบนี้จะมากินแมงป่องด้วยสภาพนี้ โอเคเราไปกันได้แล้ว หานเซินลงย่องตัวลงข้างๆซินเสวียนเพื่อให้เธอขึ้นมาบนหลังของเขา ตอนนี้มันไม่มีแมงป่องแล้วไม่ใช่ฉันจะเดินไปเองซินเสวียนพูด เธอสัญญาว่าจะให้วิญญาณอสูรกับผมแล้ว เธอจะไม่ให้ผมบริการให้คุ้มหน่อยหรอ เธอเจ็บขาอยู่ไม่ใช่หรอหานเซินพูด เธอกัดริมฝีปากแล้วยอมขึ้นมาบนหลังของหานเซินด้วยการที่เขาใส่ชุดเกราะอยู่ทำให้เขาไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับร่างของเธอที่พิงอยู่บนหลังเขาเดินออกมาอย่างช้าๆและถือกระเป๋าที่ใส่แมงป่องด้วยมือข้างหนึ่ง เธอหนักแค่ประมาณหนึ่งร้อยปอนด์เท่านั้นนั่นแทบจะทำให้หานเซินไม่รู้สึกหนักอะไรสำหรับหานเซินที่มีจีโนพอยต์จำนวนมากเขาเดินออกมาจากถ้ำอย่างสบายๆเธอจะไปที่ไหนล่ะหานเซินถาม กลับไปที่เมืองซินเสวียนพูด หานเซินไม่พูดอะไรอีกเลยเขาพาเธอเดินตรงไปยังสตีนอาร์เมอร์หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเขาก็วางเธอลง ตรงนี้ไม่ไกลจากเมืองเท่าไหร่และมีผู้คนผ่านไปมาตลอด รออยู่ที่นี่ให้คนผ่านมาแล้วขอให้เขาพากลับเข้าเมืองไป หานเซินยื่นมือไปหาซินเสวียน ตอนนี้ขอวิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์ที่ตกลงกันไว้ ฉันเคยฝากซูเสี่ยวเฉียวไปถามนายตกลงนายจะขายเกียร์กับวิญญาณอสูรระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ให้ฉันไหม ซูเสี่ยวเฉียวรีบถามก่อนที่จะไม่มีโอกาสพร้อมกับเรียกวิญญาณอสูรที่มีลักษณะเหมือนแมวสีดำออกมาแล้วส่งให้หานเซิน เธอจะจ่ายเท่าไหร่สำหรับขวานสีทองหานเซินถาม สองล้าน นั่นมันเกียร์ของมอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์เลยนะสองล้านเธอยังซื้อวิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์ไม่ได้ด้วยซ้ำหานเซินขมวดคิ้ว เกียร์นั่นมันดูสุดยอดมากก็จริง แต่มันไม่สามารถเอาออกไปจาก God Sanctuary ได้เหมือนกับวิญญาณอสูร นั่นทำให้ราคาของมันไม่ได้สูงเหมือนกับวิญญาณอสูร แต่ถ้านายยอมขายวิญญาณอสูรนักฆ่ากระหายเลือดฉันยินดีจ่ายยี่สิบล้านซินเสวียนพยายามอธิบาย วิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์อีกดวงบวกกับเงินอีกสองล้านหานเซินต่อรอง วิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์ฉันคงยอมให้ไม่ได้ ฉันจะให้นายห้าล้านละกัน ซินเสวียนไม่ยอมเสียวิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์อีกดวง งั้นเนื้อของมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์สองตัวบวกกับสองล้านหานเซินยังคงพยายาม นายกำลังขอมากเกินไป ฉันให้นายได้แค่หกล้านถ้าไม่ขายก็เลิกคุยซินเสวียนพูด ตกลงเตรียมเงินไว้ให้พร้อมเดียวผมจะติดต่อผ่านซูเสี่ยวเฉียวเองว่าเราจะนัดพบกันที่ไหน หานเซินพูดและกระพายกระเป๋าเตรียมจะไป นายจะไม่คิดดูใหม่หรอเรื่องขายวิญญาณอสูรนักฆ่ากระหายเลือดถ้ายี่สิบล้านยังไม่พอนายลองบอกมาว่าต้องการเท่าไหร่ซินเสวียนพูด ไม่มาทางหานเซินเดินจากไป ซินเสวียนมองดูเขาเดินจากไปและคิดเกราะของเขาแข็งแกร่งกว่าหางของแมงป่องคริสตัลมันจะต้องเป็นเกราะระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์แน่ เขาเป็นใครกันแน่ทำไมเขาดูไม่เหมือนพวกนักสู้หรือยอดฝีมือ หานเซินเดินกลับมาที่เมืองด้วยสภาพปกติของเขาพร้อมกับสะพายกระเป๋ามาด้วย ตอนนี้ไม่มีใครเฝ้าประตูเมืองอีกต่อไปเนื่องจากพวกเขาหาดอนกันมาพักใหญ่แล้วแต่ก็ยังไม่เจอพวกเขาจึงถอดใจ หานเซินบังเอิญเดินมาเจอหานห้าวและเพื่อนๆของเขาอีกครั้ง อ้าวสวัสดีหนุ่มโรคจิตกระเป๋าของนายเต็มเลยนี้ จับมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์ได้กี่ตัวล่ะฮ่าฮ่ากลุ่มเด็กหนุ่มหัวเราะเยาะเขา หนึ่งหานเซินตอบแบบใจเย็น ฮ่าฮ่า นายกำลังเล่นมุกอยู่ใช่ไหมหน้าอย่างนายแม้แต่มอนสเตอร์ระดับโบราณมีปัญญาล่าหรอกระเป๋านี่มันจะต้องมีด้วงทมิฬใส่อยู่เต็มแน่ พวกเขาหัวเราะไม่มีใครเชื่อว่าหานเซินจะล่ามอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์ได้ หานห้าวท่าทางนายแปลกๆนะ อย่าบอกนะว่านายรู้จักกับไอ้หมอนี่ ถ้าเป็นแบบนั้นนายซวยแน่ ชายหนุ่มคนหนึ่งจับไปที่ไหล่ของหานห้าว ไม่มีทางฉันไม่ได้รู้จักกับไอ้โรคจิตนี่ หานห้าวมองหานเซินด้วยท่าทางรังเกียจ หานเซินไม่สนใจพวกเขาและเดินสะพายกระเป๋ากลับไปที่ห้องของเขา เขาเก็บเนื้อแมงป่องคริสตัลระดับกลายพันธุ์เอาไว้เพื่อขายให้ซูเสี่ยวเฉียวถึงแม้ว่าเขาจะสามารถใช้คริสตัลสีดำเพื่อให้เขาวิวัฒนาการด้วยจีโนพอยต์ระดับกลายพันธุ์ก็ยังได้แต่เขายังอยากที่จะวิวัฒนาการด้วยจีโนพอยต์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์มากกว่า ตอนที่สิบเก้าผู้มีชื่อเสียงและผู้มีเกียรติ ตอนกลางดึกหลังจากที่หานเซินนำกระเป๋าที่ใส่แมงป่องคริสตัลไปเก็บไว้ที่ห้อง เขานำกระดาษโน้ตไปวางไว้หน้าห้องของซูเสี่ยวเฉียวก่อนจะเคาะประตู สองถึงสาม ครั้งแล้ววิ่งไปซ่อนตัวเพื่อดูให้แน่ใจว่าซูเสี่ยวเฉียวเอาโน้ตเข้าไปในห้อง มันเป็นข้อตกลงที่ยอดเยี่ยมหานเซินได้หกล้านที่ซินเสวียนสัญญาไว้และได้มาอีกแปดแสนจากการขายแมงป่องระดับกลายพันธุ์ให้ซูเสี่ยวเฉียวเขาเดินกลับไปที่ห้องพร้อมกับเงินก้อนโตอย่างมีความสุข แม้แต่ตอนที่พ่อเขายังอยู่เขาก็ยังไม่เคยได้เห็นเงินมากขนาดนี้มาก่อนในชีวิต หานเซินออกจากก็แซงชัวรี่พร้อมกับเงินก้อนโตเนื่องจากสิ่งที่เขาต้องการทำในตอนนี้คือการแบ่งปันความสุขของเขาให้แม่กับน้องสาวความทุกข์ยากของพวกเขามันจะได้จบสิ้นลงเสียที สองล้านที่เขาได้มาก่อนหน้านี้เขาได้นำมันไปใช้เพื่อแก้ปัญหาเรื่องมรดกกับญาติญาติและตอนนี้ในที่สุดเขาก็ได้เงินหกล้านที่สามารถนำมาใช้จริงๆได้เสียที ถึงแม้ว่าเงินก้อนนี้ยังไม่มากพอที่จะทำให้ครอบครัวของเขามีชีวิตที่หรูหราแต่สำหรับหานเซินแล้วนี่เป็นเงินที่มากที่สุดที่เขาเคยเห็นในชีวิต แม่เหยียน ผมมีอะไรจะมาโชว์ให้ดูล่ะ หานเซินพาพวกเขาขึ้นไปบนห้องแล้วเทเงินออกมากองบนที่นอน เซินลูกไปเอาเงินมากขนาดนี้มาจากไหน หลัวซูหลานทั้งรู้สึกกลัวและประหลาดใจเธอกลัวว่าลูกของเธอจะไปทำเรื่องที่ไม่ดีหรือไปทำเรื่องที่เสี่ยงอันตรายเพื่อให้ได้เงินมา ผมแค่โชคดีที่ฆ่ามอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์แล้วได้วิญญาณอสูรเลยเอามันไปขาย หานเซินไม่กล้าที่จะบอกความจริงทั้งหมดเพราะกลัวว่าแม่ของเขาจะกังวล หลัวซูหลานพูดด้วยท่าทางเศร้าๆออกมา เซินลูกไม่ควรขายมัน มันจะสามารถช่วยลูกได้มาก แม่กับเหยียนก็ยังอยู่กันสุขสบายดี แม่อย่ากังวลผมจะต้องมีโอกาสแบบนี้อีกแน่ผมกินเนื้อมันไป และได้จีโนพอยต์ระดับกลายพันธุ์มา ในอนาคตมันจะทำให้ผมล่ามอนสเตอร์ได้ง่ายขึ้นมากและทุกอย่างจะต้องดีขึ้น เหยียนใกล้จะต้องเข้าโรงเรียนแล้ว ผมจะไม่ให้น้องต้องเข้าโรงเรียนรัฐบาลเหมือนกับผมแน่หานเซินพูด หลัวซูหลานมองดูลูกๆของเธอแล้วก็น้ำตาไหลออกมา ทั้งหมดเป็นความผิดของแม่เองแม่ไม่ได้ดูแลพวกลูกให้ดีพอ แม่เป็นผู้หญิงที่ดีแล้ว แม่เป็นคนที่เลี้ยงดูพวกเรามาให้ผมได้ทำอะไรเพื่อแม่บ้าง เขาอุ้มหานเหยียนขึ้นมา เหยียนวันนี้อยากกินอะไรล่ะ พวกเราไปกินข้าวนอกบ้านกับดีไหม หานเหยียนยิ้มออกมาหนูอยากกินไอศครีมซัฟไฟร์ แน่นอนวันนี้เราไปกินไอศครีมซัฟไฟร์กัน หานเซินบีบจมูกของหานเยียน ไอศครีมซัฟเฟอร์มันแพงเกินไป พวกเราควรเก็บเงินไว้ซื้อเนื้อหรือของจำเป็นอย่างอื่น แค่ครั้งเดียวนะแม่ หานเซินจับมือของหลัวซูหลานและพาพวกเขาออกจากบ้านไป อย่าบอกใครว่าลูกฆ่ามอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์ได้หรือขายวิญญาณอสูรไป แม่ไม่อยากให้มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น หลัวซูหลานเป็นห่วงลูกของเธอตั้งแต่สามีของเธอตายไปเธอก็วิตกกังวลแทบจะทุกอย่าง ไม่ต้องเป็นห่วงผมจะไม่พูดอะไร แม่เก็บเงินพวกนี้ไว้แล้วก็ตัดสินใจได้เลยว่าจะเอาทำอะไร หานเซินอุ้มหานเหยียนออกจากบ้านไปพร้อมกับหลัวซูหลาน ไอศกรีมซัฟไฟร์เป็นของที่มีชื่อเสียงไปทั่วทั้งกาแล็กซี่และมันก็แพงมาก แม้แต่อันที่ถูกที่สุดก็มีราคาหลักหมื่น พวกเด็กข้างๆบ้านต่างก็ได้กินไอศครีมซัฟไฟร์หานเซินเองก็เคยมีโอกาสได้ลองตอนเขาเด็กๆแต่ว่าหานเหยียนยังไม่เคยมีโอกาสได้กินเลยสักครั้ง เมื่อพวกเขามาถึงร้านไม่มีที่นั่งว่างและมีคนต่อแถวยาวเหยียด ไปชั้นบนกันเถอะ ก่อนที่หานเซินจะเข้ามาในร้านเขาเห็นที่นั่งชั้นสองว่างเขาคิดว่าควรจะให้แม่กับน้องขึ้นไปนั่งรอก่อนแล้วเขาจะมาต่อแถวเองขณะที่บันไดเขาถูกพนักงานหยุดเอาไว้ ขอโทษด้วยครับพวกคุณไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้พนักงานพูด ทำไมข้างบนไม่ได้มีที่ว่างหานเซินขมวดคิ้ว พนักงานพูดอย่างดูถูกและชี้นิ้วไปที่กำแพง คุณควรจะอ่านกฎก่อนถ้าหากว่าคุณยังไม่เคยมากินที่นี้มาก่อน หานเซินมองไปที่กำแพงมันเขียนว่าสำหรับผู้มีชื่อเสียงและผู้มีเกียรติเท่านั้นหานเซินก็เข้าใจว่าชั้นสองมีไว้สำหรับผู้ที่ได้รับฉายาเท่านั้นคนธรรมดาไม่มีโอกาสขึ้นไปได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมชั้นสองถึงว่างกว่าชั้นแรกมาก พวกเราไม่ต้องนั่งก็ได้แม่กับเหยียนจะรออยู่แถวนี้เซินลูกไปซื้อไอศครีมมาหลัวซูหลานจะพูด แน่นอนผมไปเองหานเซินยิ้มและเดินไปต่อท้ายแถวหานเซินทำเหมือนไม่สนใจแยแสอะไร แต่จริงๆแล้วเขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในตอนนี้ ฉายาผู้มีชื่อเสียงหรือผู้มีเกียรติเท่านั้น มันจะอะไรหนักหนาผมจะต้องเอามันมาให้ได้และพนักงานพวกนั้นจะไม่มีทางมาขว้างเราได้อีก หลังจากที่หานเซินซื้อไอศกรีมได้แล้วก็ยังคงไม่มีที่ว่างพวกเขาจึงต้องเดินกินไประหว่างทางกลับบ้านก่อนจะกลับหานเซินหันไปดูบนกำแพงอีกครั้งสำหรับผู้มีชื่อเสียงและผู้มีเกียรติเท่านั้น ตอนที่ยี่สิบ เธอ เช้าวันถัดมาหานเซินขึ้นรถไฟฟ้าไปสถานีเทเลตบนรถมีผู้โดยสารจำนวนมากที่มีจุดหมายปลายทางเดียวกับเขา คนส่วนมากไม่มีเงินพอจะซื้ออุปกรณ์เทเลตแบบส่วนตัวได้พวกเขาจึงต้องไปใช้ที่สถานีเทเลตสาธารณะ ดูเหมือนว่าวันนี้คนขับจะอารมณ์ไม่ค่อยดีขณะที่หานเซินใจลอยคิดเกี่ยวกับเรื่องที่จะทำอะไรในก็แซงชัวรี่รถไฟฟ้าสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงทำให้ผู้โดยสารที่ยืนอยู่ล้มลงไปด้านข้าง เนื่องจากหานเซินกำลังใจลอยทำให้ตัวเขาล้มไปข้างหน้าหลายก้าวเขาพยายามจะทรงตัวและหาอะไรจับแต่เขารู้สึกแปลกๆเพราะว่าสิ่งที่เขาจับอยู่มันนุ่มๆจากนั้นเขาพบว่าเขาบังเอิญไปจับโดนหน้าอกของผู้หญิงในชุดเครื่องแบบทหารเข้า ไอ้บ้านี่นี้ผู้หญิงคนหนึ่งหันมามองและฟันศอกใส่เขาอย่างแรงถ้าหานเซินโดนเข้าละก็คงได้นอนหยอดน้ำข้าวต้มแน่หานเซินยกแขนขึ้นมาบังทันทีเขารู้สึกได้ถึงความรุนแรงที่มาปะทะกับแขนของเขาทำให้ตัวเขากระเด็นถอยหลังไป ผู้หญิงคนนั้นหันมามองด้วยสายตาอาฆาตไปที่หานเซินทันทีที่เธอเห็นหานเซินเธอก็อุทานออกมาทันที นายมันไอ้โรคจิตนี้ ซินเสวียนเธอยังไม่ทันพูดจบหานเซินตะโกนออกมาเสียก่อนเขาต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าผู้หญิงในชุดเครื่องแบบทหารก็คือคนที่เริ่มเรียกเขาว่าไอ้โรคจิตคนแรก หานเซินไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าซินเสวียนจะอยู่บนดาวดวงเดียวกับเขาซึ่งก็คือดาวรูก้าและดูเหมือนว่าเธอจะถูกเกณฑ์เข้าเป็นทหารด้วย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับดาวที่เขาอยู่เพราะมันมีกฎหมายกำหนดไว้ว่าประชาชนที่มีอายุ ยี่สิบ ปีจะต้องไปทำงานให้กองทัพ ห้า ปีเมื่อหานเซินอายุถึง ยี่สิบ ก็ต้องถูกเกณฑ์เข้ากองทัพเช่นเดียวกัน ซินเสวียนจำหานเซินได้แต่เธอไม่ได้ทำอะไรเขาต่อเธอมองมาที่หานเซินด้วยสายตาเย็นชาหานเซินหัวเราะอย่างขมขื่นในใจเธออาจจะคิดว่าที่ผมทำแบบนี้เพราะตั้งใจตอนที่ผมไปแทงก้นเธอก็ทีหนึ่งแล้วถ้าผมเป็นเธอก็คงไม่เชื่อว่าผมไม่ได้ตั้งใจเช่นกัน กาแล็กซี่นี้มันแสนจะกว้างใหญ่แล้วทำไมเธอจะต้องบังเอิญมาอยู่บนดาวดวงนี้ด้วยนะแล้วแถมยังบังเอิญมาเจอกันที่สถานีอีกตั้งหากหานเซินถอนหายใจ ในกาแล็กซี่มีกฎหมายที่เข้มงวดมากการทำร้ายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บจะได้รับโทษหนักซินเสวียนไม่ต้องการจะหาเรื่องใส่ตัว ดังนั้นเธอแค่มองค้อนไปที่หานเซินหลังจากถึงสถานีหานเซินรีบลงจากรถไฟฟ้าเขารู้ว่าซินเสวียนกำลังตามเขาอยู่ นายมันไม่น่าให้อภัย ฉันคิดว่าครั้งก่อนมันอาจจะแค่อุบัติเหตุ แต่ครั้งนี้นายยังทำแบบเดิม นายมันน่ารังเกียจ โรคจิตขนานแท้ ซินเสวียนพูดขณะมองไปที่หานเซิน เธอก็เห็นนี่ว่ารถไฟมันสั่นสะเทือนกระทันหันมีคนมาชนผมจากด้านหลัง ทำให้ผมเสียการทรงตัวทั้งหมดมันแค่อุบัติเหตุหานเซินพยายามอธิบาย ถ้านายเป็นฉันจะเชื่อไหมซินเสวียนพูดอย่างใจเย็น แล้วเธอจะให้ผมทำยังไงหานเซินถามซินเสวียนเพราะไม่ว่าจะอธิบายยังไงเธอก็คงไม่เชื่อแน่ นายมันไร้ยางอายไม่เคยสำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไป มันจะต้องเป็นสันดานแย่ๆของนาย นายคิดว่าฉันแค่ส่งนายให้ตำรวจและลงบันทึกประจำวันนิดหน่อยแล้วมันจะจบงั้นหรอมันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกที่นี่ฉันอาจจะทำอะไรนายไม่ได้ แต่ถ้าที่ก็แซงชัวรี่มันไม่เหมือนกัน ฉันจะค่อยนายที่นั่น ซินเสวียนพูดและหันหลังเดินไปที่สถานีเทเลต หานเซินรู้สึกคับข้องใจแต่เขาไม่รู้จะทำยังไงเขาทำใจและเดินเข้าไปในสถานี หัวหน้าสถานีซินอรุณสวัสดิ์ค่ะ ซินเสวียนเพิ่งจะเดินตรงเขาไปยังสถานีเทเลตและทหารที่ดูแลสถานีทำความเคารพเธอ หานเซินยืนอ้าปากค้างเขาไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองสถานีเทเลตขึ้นตรงกับกองทัพและในแต่ละสถานีจะมีทหารคอยดูแลเขาได้ยินว่าหัวหน้าสถานีคนเก่าถูกย้ายออกไปและมีคนใหม่มาแทน แต่เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะเป็นซินเสวียน หานเซินรู้สึกว่าชีวิตของเขาต้องพบกับความยากลำบากขึ้นมาก เพราะว่าหัวหน้าสถานีจะสามารถรู้ได้ว่าเขาเข้าออกจาก God Sanctuary ตอนไหนหรือถูกเทเลตไปลงที่ไหนเธอสามารถตรวจสอบได้หมด ถึงแม้ว่าจะมีสถานีอื่นให้ใช้ได้ก็ตามดาวรูก้าแห่งนี้มีเพียงแค่สามสถานีแต่อีกสองสถานีก็อยู่ไกลเกินไป หานเซินรีบเข้าไปใน God Sanctuary ให้เร็วที่สุด โดยใช้โอกาสตอนที่ซินเสวียนเดินขึ้นไปที่ออฟฟิศในสถานีเพื่อไม่ให้โอกาสซินเสวียนมีเวลาเข้าไปดักรอ หลังเขามาใน God Sanctuary โชคของผมมันหมดไปแล้วหรือไงนะ ผมอาจจะใช้มันหมดไปตั้งแต่ตอนที่ได้คริสตัลนั่นมาหานเซินรู้สึกหดหู่ ในระยะไม่ไกลมากหานเซินเห็นเซินเทียนจือกับหลัวเทียนหลางกำลังยืนคุยอะไรกันบางอย่าง หานเซินไม่อยากจะเสี่ยงเข้าไปฟังว่าพวกเขาคุยอะไรกันเขารีบหันหลังและเดินไปทางตรงข้ามแต่ใดทันนั้นหลัวเทียนหลางก็ตะโกนเรียกเขา ไอ้โรคจิตมานี่หน่อย ถึงแม้ว่าเขาไม่อยากจะไปตามคำสั่งหานเซินหันหลังกลับไปมองหลัวเทียนหลาง ฉันกำลังเรียกแกอยู่นะทำไมยังไม่มาอีกลูกพี่มีอะไรจะให้แกทำ หลัวเทียนหลางกวักมือเรียกหานเซินขณะที่ยิ้มแบบประสงค์ร้าย ผมคงช่วยอะไรไม่ได้หรอกผมอ่อนแอล่าได้แต่มอนสเตอร์ทั่วๆไป แม้แต่มอนสเตอร์ระดับโบราณผมยังล่าไม่ได้เลย หานเซินรู้ดีว่าเหตุผลที่สองคนนี้เรียกเขาไปคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ หุบปากสักที่อยากเจ็บตัวบอกให้มาก็มาแค่นั้น หลัวเทียนหลางมองไปที่หานเซิน